สวัสดีครับ วันนี้พามาชม หลังจากเก็บเกี่ยวหมดเรียบร้อย วันนี้แทงยอดใหม่นะครับ เนี่ย ล้วนแล้วแต่มันแตกยอดขึ้นมาใหม่หมด เข้มๆยาวๆเลยนะครับนี่ เรียกว่าใบนี่งามใช้ได้เลยครับ เนี่ย ของใหม่ขึ้นมาในเต็มหนาแน่นครับ งาม รวมทั้งบนข้างบนด้วยก็แตกเล็กๆก็มีทั้งใหญ่แล้วก็มีแต่ส่วนมาก พวกนี้มันออกก่อน พอมันออกก่อนเข้ม ใบเข้มเขียว แต่มันมีความต่างอย่างหนึ่ง นี่ มาดูกันนะครับพอเริ่มทยอยออกยอดใหม่ ดูฝั่งอีกด้านหนึ่ง เนี่ย พอเกิดยอดใหม่ปั๊บใบเก่าไม่เหลือครับ นี่พอแตกขึ้นมาใหม่ดูสภาพตามพื้นนะครับ มีแต่ใบทุเรียนร่วงทิ้งหมด นี่มันสาเหตุของมัน นี่เป็นกองเลยครับกวาดรวมไว้ พอแตกยอดใหม่มาของเก่าก็สลัดทิ้งหมด ดูสภาพมัน นี่คือเกิดจากอาการของปุ๋ยไม่พอ ปุ๋ยที่ว่าจะเลี้ยงใบเก่าไว้ให้อยู่เยอะๆ เสร็จแล้วยอดใหม่ก็แตกเพิ่มขึ้นไป ก็คือมันรักษาใบเก่าไม่ได้ สภาพมันนะครับ รักษาใบเก่าไม่ได้ของเก่า ของใหม่ก็ขึ้นมาใหม่แทนที่ แต่ว่าของเก่าเอาไม่อยู่ ก็หายไป <coughs> ก็จะเห็นสภาพกองแบบเนี้ยเต็มเลย ใบนี้ร่วงเต็มกวาดแล้วกวาดอีก สาเหตุเกิดจากหนึ่งคือไม่มีปุ๋ยเป็นพี่เลี้ยง ปุ๋ยไม่มีแล้วก็ช่วงนี้ยังไม่ได้ใส่ปุ๋ยให้ เพราะฉะนั้นเลยกลายเป็นว่าปุ๋ยไม่พอกิน ใบเก่าถึงอยู่ไม่ได้ พอแตกยอดใหม่มาใบเก่าร่วงทิ้งหมด เรียกว่าเพียบเลยว่างั้นเถอะเป็นกองเลย คนไหนที่มีทุเรียนที่ยังติดลูกครั้งหนึ่งครั้งสองแล้วออกแทงใบอ่อนอย่างนี้นะครับ <coughs> พยายามหาปุ๋ยเป็นพี่เลี้ยงให้หน่อย เพราะว่ามันจะสลัดใบเก่าทิ้ง แล้วของใหม่ก็จะแตกขึ้นมาใหม่ก็จริง มันทำให้เหมือนกับใบมันค่อนข้างออกจะดูอีกทีนึงก็เหมือนมันโทรมอะแต่ว่าจริงๆของใหม่ก็มาแทนที่นะครับ ดูสภาพ ค่อนข้างแตกใบใหม่เยอะ อีกอย่างหนึ่งก็คือต้นเขาใบรากสมบูรณ์ดีหรอกครับ ใบไม่กว้างแต่ยาวดี นี่ ใบไม่กว้างแต่ยาวดี เกิดจากไอ้พวกใบไม้นี่แหละ ใบไม้ทับถม ข้อดีของมันก็คือเป็นปุ๋ยไปในตัว แต่ว่าไม่ได้ปุ๋ยจากขี้วัวขี้ควาย ปุ๋ยเคมีอินทรีย์ไม่มีพวกนั้นน่ะ มันก็เลยทำให้ใบเก่าร่วงหมด ของเก่ารักษาไม่ได้ แตกของใหม่ ก็ค่อนข้าง หรือมองอีกทีนึงนะครับ ด้านบนเนี่ย โอ้ย ใบหายบางเยอะเหมือนกัน <coughs> ของใหม่มันก็แตกขึ้นมาเยอะ ใบเก่าก็ไม่ค่อยมี ข้อเสียคือมันดูเป็นโทรมว่างั้นเถอะ ถ้าใบใหม่มันแทงขึ้นมาใหม่ มันก็อาจจะดูสมบูรณ์เหมือนเดิม แต่ของเก่ารักษาไม่ได้ เดี๋ยวจะพาไปดูพวกประเภทที่ว่า ของใหม่ก็ออก ของเก่าก็อยู่ แถมเขียวเข้ม เขียวเข้มเลย ค่อนข้างออกรกจังเลยหน้าบ้านกันเนี่ย นี่คือต้นที่ผม มันยังเล็กอยู่ ยังไม่ติดลูก ค่อนข้างจะดูแลเป็นพิเศษว่างั้นเถอะ ค่อนข้างว่าถ้าน้ำขาดนี่ก็หาน้ำให้ <coughs> ถ้าปุ๋ยขาดก็จะเป็นปุ๋ยสำรองแบบเนี้ย แล้วมาดูตัวอย่าง พวกนี้นะครับนี่ พอใบใหม่เกิดขึ้นมาปั๊บนี่ พวกเนี้ย ของเก่าที่มีอยู่ไม่มีร่วงครับ ติดอยู่ปกติเหมือนเดิม แต่ต้นนั้นนี่ผมไม่ได้ใส่ปุ๋ยให้ พากันร่วงเป็นแถบๆเลย ปุ๋ยที่ได้ครับ ปุ๋ยคอก ตั้งนานครับ เป็นอยู่ที่เดียวเลย อันนี้ก็เหมือนกัน รอยกิ่งแดงๆนั่นนะไก่ขึ้นนอนทุกวัน ไล่ลงทุกวัน นอนไม่ได้ครับ เดี๋ยวทุเรียนจะตายเอา แต่มันก็ปีนขึ้นทุกวัน ดินนี่แดงติดกิ่งเลยนั่น แดงเป็นแถบๆเลย ไก่กับจักไก่เลยมันชอบนอนจริงๆกับต้นทุเรียนนี่ นี่ครับนี่ ดูสภาพนะครับ ใบค่อนข้างเขียวเข้มงาม แล้วก็เวลาแตกยอดครั้งหนึ่งนี่โห ค่อนข้างยาวพอสมควรครับ <coughs> ที่ทั้งหมดมานี่ก็คือ ได้ปุ๋ยตัวเนี้ย ได้ปุ๋ยคอกนี่แหละ ที่เป็นพี่เลี้ยงฝนตกมันก็จะไหล ไหลไปหารากทุเรียน อีกอย่างหนึ่งนะครับ ไอ้นี่ก็เป็นพี่เลี้ยงดีดี ใกล้ๆต้นทุเรียนน่ะ <coughs> คนไหนที่ปลูกทุเรียนมันโทรมๆนะครับ โทรมๆไม่ค่อยงาม ลองเอาต้นมะละกอไปปลูกข้างๆดูนะครับ มีอยู่เจ้าหนึ่งที่ผมเคยดูนี่คือ เขามีต้นมะละกอใกล้ๆแบบนี้แหละ ใกล้ๆกับต้นทุเรียน ปรากฏว่าทุเรียนต้นนั้นเนี่ยใบยาวเข้มแล้วงามดี มีอยู่ที่ที่หนึ่งที่ผมเห็น ไม่รู้มันจะเกี่ยวกับเรื่องของรากของน้ำมันดูดซึมหรือเปล่าไม่แน่ใจ <coughs> หรือว่าเป็นร่มเงาก็ไม่แน่ใจ ปกติคนแต่ก่อนเขาจะปลูกทุเรียนเสร็จแล้วก็ปลูกกล้วยเป็นพี่เลี้ยง ให้ไอ้ต้นทุเรียนไม่ตายหรือแดดเผา อันนั้นก็เป็นอีกเทคนิคหนึ่ง แต่ว่าที่ผมเห็นมาสองที่ก็คือ แปลงที่ผมเคยถ่ายประจำเนี่ย มันจะมีต้นมะละกอที่หนึ่ง พอมะละกออยู่ข้างๆปั๊บเป็นต้นทุเรียนงามงาม ใบยังงามเลยโตเร็วด้วย ก็นี่ไอเนี่ย ผมปลูกไว้เล็กๆเนี่ย จนปัจจุบันนี้นะครับ อุ้ย ยังดกอย่างแน่นเลยครับ ลูกมอ 50-60 ลูกมั้งครับ บนคอน่ะ เยอะ นี่ ติดตามลูกเต็ม แต่ว่าต้นทุเรียนนี่มันก็อาจจะได้อานิสงส์จากนี่มั่งนะครับ ไม่แน่ใจ ผมว่ามัน ลองดูนะครับ เผื่อใครอยากรู้ว่ามันงามไม่งาม เพราะว่าปกติผมปลูกมาแล้วเนี่ย ผมเห็นมันงามงาม แล้วพวกหนอนแมลงก็ไม่มีกินใบด้วย ใบไม่ขาดเข้ม ไม่ใช่ว่าไม่มี มีมั่งแต่ไม่มีน้อย ท่านว่างั้นเถอะปะ มีน้อย แต่ส่วนมากจะงามเข้มแบบนี้ซะมากกว่า งามดีครับ แล้วก็ยอดพุ่งดีด้วย ใบใหญ่ยาวสมบูรณ์ แล้วก็ปุ๋ยเป็นพี่เลี้ยงก็มีแค่มะละกอ ไอ้นี่หัวสปริงเกอร์รดน้ำนะครับ เวลาหน้าแล้ง มันจะหว่านรอบเป็นวงกลมเลย ถ้ามือฉีดมันอาจจะลงตำแหน่งใดตำแหน่งหนึ่งเยอะเกินไป แต่ตัวนี้มันจะลงแบบสม่ำเสมอ อันนี้เลี้ยงปลา เลี้ยงปลากับหอย <coughs> แล้วก็ปล่อยกุ้ง จักก็เป็นยังไงไอ้หอย หอยกับกุ้งเนี่ยไม่รู้ครับ แต่ปลาเนี่ยรู้สึกว่าตัวโตดี เริ่มใหญ่แล้วแหละพวกเนี้ย บ่อนี้ 400 บ่อนี้ห้าตัว บ่อนี้เป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ ส่วนบ่อนี้นี่ 400 ตัว เป็นลูกที่ซื้อลูกมาเลี้ยง ได้ 3 เดือนจะเข้า 4 เดือนแล้วครับนี่ รอยอะไรก็ไม่รู้มาชนหักขาดหมดนี่ ดูทุเรียนแต่ละใบนะครับ โอ้เข้มๆใหญ่ๆทั้งนั้นเลย เข้มดี เอาเทคนิคนี้ไปใช้นะครับ <coughs> ปุ๋ยไม่ต้องหว่านก็ได้ ใส่ถุงแล้วก็ไปตั้งทิ้งๆไว้ มันก็งามไปในตัวนี่ อันนี้คือรอยไก่ทำนั่นนี่ ใบหักเลย ไก่ปีนขึ้นปีนลงใบฉีกเลยนี่ สงสัยจะได้ต้มซะละมั่งไก่นี่ ไม่เข้าท่าแล้ว นี่ <coughs> ยังไม่ทันไรเลยครับ แตกยอดไปทีนึงแล้วนี่กำลังจะเอาใหม่อีกรอบแล้วนี่ กำลังจะเริ่มยอดใหม่อีกแล้วนี่ครับ นี่อย่างนี้ นี่ถ้ามันแตกซ้ำอีกรอบเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูนะครับ เพราะว่ามันก็เพิ่งกางไปแมทๆนี่ นี่ชุดนี้เพิ่งกางไป แล้วก็มันจะกลายเป็นยอดตันๆแบบเนี้ย ก็อีกนานครับกว่ามันจะขึ้นมาใหม่ แต่อันนี้กำลังจะเริ่มใหม่อีกแล้วนี่ พอเริ่มใบแก่เข้มกว่านั้นปั๊บ อันนี้ก็เริ่มตามแล้ว สวยดีครับ ใช้ได้ ลองไปใช้ดูนะครับเนี่ย ปลูกมะละกอข้างก็ได้ อันนึงนะ ผมก็เห็นว่ามันเข้าท่าดี ไม่รู้มันส่งผลยังไงให้ต้นทุเรียนงามงาม หนึ่งอย่างแหละ สองก็ใช้ปุ๋ยคอกวางใกล้ๆ มันก็ซึมๆหากันเอง ไม่ต้องไปซีเรียสกับมัน แล้วก็ปล่อยๆไป ผลสุดท้ายก็จะได้ประมาณนี้แหละครับนี่ นี่ งามเปี้ยเลย เป็นแนวทางหนึ่งนะครับ ลองดู ขอบคุณครับ